รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองถึงสี่ กรกฎาคม อบจ.สตูล จัดอบรมขยายผลวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่นระดับอำเภอ ครูขอ หลักสูตร สาม วัน ให้กับครูสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสตูล และประชาชนจิตอาสา จำนวน เจ็ดสิบสาม คน ณ ห้องประชุมอภัยนุราช สอง โรงแรมสินเกียรติบุรี ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาทักษะ เป็นนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย สี่ เจ็ด และ แปด กรกฎาคม อบจ.สตูล เข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เจ็ดสิบหก จังหวัด เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ บ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดชนาธิปัตย์เฉลิม พระอารามหลวง ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล เพื่อทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม ฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยว สำนักปลัด จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยว หลักสูตรพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในชุมชน ให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวจำนวน หกสิบห้า คน ณ ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล อำเภอเมืองสตูล และศึกษาดูงาน ณ ชุมชนตัวอย่างบ้านคีรีวงศ์ อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อยกระดับคุณภาพของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล ให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มยิ่งขึ้น สิบเอ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับอบต.ทุ่งนุ้ย อบต.ควนขัน อบต.ควนโดน อบต.กำแพง และอบต.ปามพัฒนา จัดกิจกรรมท้องถิ่นรู้ รักลำน้ำ อบรมให้ความรู้การจัดการคุณภาพน้ำ การอนุรักษ์แหล่งน้ำ พันธุ์สัตว์น้ำ และการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ลำน้ำภายใต้โครงการคลองสวยน้ำใส ณ ริมคลองและชลประทานในอปท.ที่เข้าร่วมกิจกรรม สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล จัดโครงการเทศกาลผลไม้ของดีสตูล เทศกาลอาหาร และผลไม้ของดีจังหวัดสตูล Food and Fruit Festival ณ ตลาดนัดดุสน อำเภอควนโดนเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การปลูกผลไม้อัตลักษณ์ท้องถิ่นสตูล ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมด้านการตลาดให้ผู้ซื้อพบผู้ผลิต อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล สิบแปด กรกฎาคม กองคลัง จัดโครงการอบรมสัมมนาผู้ประกอบการที่ชำระภาษี และค่าธรรมเนียมบำรุงอบจ.
ในจังหวัดสตูล ให้กับผู้ประกอบการโรงแรม รีสอร์ท บังกะโล เกสต์เฮาส์ และการค้าน้ำมัน ก๊าซ จำนวน ห้าสิบ คน ณ ห้องประชุมนกน้ำรีสอร์ท อำเภอเมืองสตูล เพื่อเพิ่มความรู้การใช้งานระบบ Local Service ในการชำระภาษีและค่าธรรมเนียมออนไลน์ และตระหนักถึงหน้าที่ ความสำคัญของการชำระภาษีและค่าธรรมเนียม สิบเก้า กรกฎาคม อบจ.สตูล เข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมเก็บขยะชายหาด ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมเด็กนักเรียนแปลอักษรบริเวณริมหาด คำว่ารักรอสิบ และกิจกรรมเก็บขยะชายหาดและชายทะเล ยี่สิบ กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดสตูล จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันเข้าพรรษา ให้กับพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสตูล จำนวน หกสิบ คน ณ วัดชมพูนิมิตร วัดอาทรรังสฤษฎิ์ วัดสวนเทศ และวัดเขาน้อย เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนภายในจังหวัดสตูล ได้ตระหนักถึงความสำคัญของพุทธศาสนา มีคุณธรรมจริยธรรมอันดี และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับอบต.ควนสตอ และภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม งานควนสตอแคมปิ้ง สองพันยี่สิบสี่ วังตาหา แคมป์กลางหุบเขา แคมปิ้งปี สาม ภายใต้โครงการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล สร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจ ณ อ่างเก็บน้ำวังตาหา ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน ยี่สิบหก กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์และมัสยิดบากัตบาตา จัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ครั้งที่สอง ณ มัสยิดบากัตบาตา ดารุสลาม อำเภอเมืองสตูล และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และบำเพ็ญจิตภาวนาผ่านระบบซูม จากศูนย์กลางพิธี ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้นสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา นางสาวสุพรทองอิน รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร จำนวน เจ็ดสิบสาม รูป ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล พิธีสามศาสนามหามงคล ถวายพระราชกุศล พิธีลงนามถวายพระพร และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล เวลา สิบแปดนาฬิกา นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม อบจ.สตูล ร่วมกับมินิธัญญารักษ์จังหวัดสตูล จัดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมการสร้างแรงบันดาลใจ และความสุขในระยะติดตามเพื่อป้องกันการเสพซ้ำ รุ่นที่หนึ่ง ให้กับประชาชนจำนวน หนึ่งร้อย คน ณ โรงพยาบาลท่าแพ จังหวัดสตูล เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจถึงนโยบายยาเสพติดแนวคิดใหม่ สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม อบจ.สตูล จัดโครงการอบจ.พบประชาชนครั้งที่ เก้า ณ โรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล โดยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน การแสดงบนเวที และจัดประชุมประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม อบจ.สตูล จัดโครงการส่งเสริมความปลอดภัยทางถนน ให้กับนักเรียนและครู โรงเรียนท่าแพผดุงวิทย์ จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ณ โรงเรียนท่าแพผดุงวิทย์ อำเภอท่าแพ เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร ปลูกจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนน สร้างวินัยจราจร และมารยาทในการขับรถ และนำความรู้ไปใช้ในการสอบใบขับขี่ รถจักรยานยนต์ กับกรมขนส่งทางบกได้ในอนาคต สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม อบจ.สตูล ดำเนินการรวบรวมของเสียอันตรายชุมชน ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์รวบรวมและขนถ่ายของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดสตูล เพื่อดำเนินการขนส่งของเสียอันตรายชุมชน ไปกำจัดตามหลักวิชาการต่อไป ขอขอบคุณ คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน